เสือเอ็ก
อุ๊ย
เหมือนอะโคตรเข้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับบีมอีกแล้วนะคะ กับเกม VR Chat ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะบีมได้รวบรวมคลิปที่เกี่ยวกับเสียงเพลงนะคะ ต่างๆที่บีมไปเจอมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ระวังนะครับเขามี ability ในการปล่อยนักกีตาร์นะครับ เห็นมือขวาเขาไหม
คุณข้าวบีมแย่จังเลยไม่รู้ว่าชอบอะไรแบบนี้
ไม่ใช่เขาดีดกีตาร์
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็เขาบอกอยู่เขาดีดกีตาร์
ออกจะน่ารัก
ดีดกีตาร์ดีดดีดกีตาร์ในในใจ
เนี่ยเนี่ยติดมันแต่ทอยเลย
แล้วไม่นะ
ชอบ
ตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่พอมาถามผมเขาบอกว่าผมดีดกีตาร์อยู่ก็เลยอ๋อฉันมั่นใจบาป
ผมดีดมันแต่ทอยเลยนะ ดูดีอะ
ฉันก็นึกว่ามีคนแก่สองคนทำอนาจาร
เดี๋ยวก่อน
อ๋อดีดกีตาร์
คิดมากไป
เควินเควินกูต้องเพลงกูแล้วแล้วก็ไปยืน
โอ้มา
ทำไมวิ่งอย่างนั้นนะ ทำไมวิ่งท่านั้นวะ โอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย เอ๊ะ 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 อะไรเนี่ย
ลุงแค่อยากเต้นแบ็ค ลุงอยากเต้น
โหลุง
ถอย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 
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เขาอยากเต้นแบ็คพิง
โอ้แต่ละคนวุ่นวายเลย โอ้ตรงนี้ก็คอนเสิร์ต ตรงนี้ก็ลุงเต้น
วุ่นวายตรงไหน สนุกเลย
โอ้
อีกคนนึงก็ตัวใหญ่เวอร์
อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เห็นกระจก กระจกไม่น่าไม่น่าขยายเข้ามา
ต้มต้มโดน
เข้าใกล้นะ
ต้มต้มโดนกระโปรงคุ้ม
ช่วยด้วย
เอ้ยมันเป็นท่าเต้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยรีก็ได้
ขาอ่อนมากเลยแต่ละคน
ขำส้มๆยังโดนกระโปรงคลุมอยู่หรือเปล่า
น่าจะไม่รอด ให้เดาว่ากระโปรงใครก็คงเป็นกระโปรงพี่ กระโปรงสีอะไรลูกไหนบอกสิ
สีดำค่ะ
โอเคไม่ใช่กูละ รอดตายแล้วเป็นสีชมพู
คืออะไรเหรอมันอ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อ beatbox น้อง beatbox เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอะ beatbox โชว์ beatbox โชว์หน่อยฮะ
นกคุยกัน
ว้าว
มาแล้วมาแล้วคุณบอลมีอะไร ที่ผมไม่ได้อยู่หน้าจอนะผมเปิดทิ้งไว้ อืมคุณน่าจะไปทำสักอย่าง เฮ้ยคุณรู้ได้ไง คำคำเยีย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 
ว้าว สุดยอด
ตามไม่น่า กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองลวงถลำกล้ำกลืนฤทธิ์ยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยจิตเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรี่ยวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าคลอง รอยยิ้มยังเติมเติมเติมไม่นาน สูบกัญชา หลอกหลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ลองผิด เส้นทางสุดท้าย
ได้เหรอได้เหรอ
นอนตายใต้ต้น กัญชา
เฮ้ยจะถอยจะถอยจะถอยสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณไอ้
นี่ สุดยอดเลยค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
แต่ลองเพี้ยนเลยนะหัวใจ
ไก่ไหม
เอาไม่แค่นี้นะครับ
อุ้ยอุ้ยใหม่อุ้ยอุ้ยใหม่ ชอบชอบ
สักครู่ อุ๊ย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  อ่ะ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 
รับไม่ได้เริ่มรับไม่ได้จริงๆเออ
ดีใจที่คุณบีมชอบนะ มันทำให้ปอนรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาสักหน่อยนะ
ไอ้อุยอุยเนี่ยนะ
ใช่ครับ ไม่มีคนที่ปอนทำให้เขามีความสุขได้ก็ดีใจแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมร้องให้ฟังตรงนี้ก็ได้เอาเอาเพลงไทยก่อนดีกว่า
ค่ะ
เอาเพลงญี่ปุ่นสิคุณ คุณเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาดีกว่าถ้าเพลงไทยคนน่าจะรู้จักเยอะกว่าครับ
เอาเพลงญี่ปุ่นผมก็รู้จักนะบางเพลงอ่ะ
อืมผมก็ร้องได้แต่ว่าผมจะร้องให้คนพีฟังไง
อ๋อโอเคโอเค
เขาเขินเขาเขิน
รู้ได้ไงฮะเธอรู้ได้ยังไง
ก็เวลาพี่พี่เวลาพี่เงียบอะเวลาพี่เขินพี่จะเงียบไง จะเริ่มแล้วนะครับ
อ๋อไม่ใช่อิจิอะไรนั่นเหรอ
จุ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 
ตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบห้องยังอ๋อผิดคอร์ดโทษทีครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทุกทางที่เธอไม่รู้ นั้นกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉัน แค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราจางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้น และไม่มีเธอที่ฉันได้กุมมือเธอไม่กล้าได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ใจจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I don't wanna tell you about something that we to be together but it's something
โอ้โห
must make me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนเมื่อเช้าเวลาเก้านาฬิกาคิดถึงทุกที่อาจจะ Every day from my heart I don't wanna play day with you oh baby คิดถึงเธออยู่ทั้งคืน I don't get a shot I get a ตอนเธอนะ I don't get a high ก็กลายเป็นคนอื่นนะ I get high และนั่งเรือ Get a shot all my life got all got a full thing that that beautiful but the side ก็เหมือนจะตายแต่เกียรติกายไม่ค่อยสบายทำงานต่อไม่ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ใจจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรัก ใคร
Very good.
คาเคคาโคอี้
โอ้ตายแล้ว
คาเค เอาคุณเป็นไรผมแค่ชมเองนะ
So look like Aki.
โอ้ my god ค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ยังไงวันนี้บีมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงนะคะ เสียงแทรกบางคลิป อาจจะมีเอ่อเสียง Discord ของบีม เสียงพัดลมนะคะ ยังไงบีมก็ต้องเอ่อขอโทษด้วยแล้วกันค่ะ อ่ารอบหน้าๆนะคะ บีมจะพยายามลดเสียงพวกรบกวนนี้ออกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำบีมสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ข้างล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีมกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ